อย่าปากลูกอย่าปากไปไสเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิ่งรีวิวการเจาะยางเลยครับกรีดยางรุ่นใหม่ครับ ไฮเทคแห้งครับกำลังเห็นนี่เลยพี่น้อง โอ้ รุ่นใหม่ครับเขาทาแห้งกำลังเห็น เขามา สะดุดตาเลยครับพี่น้องเป็นหนึ่งเรื่องเต็มสวนเลย เดี๋ยวจะพาไปคุยกับเจ้าของเพิ่นประเทศจังไดคือเฮ็ดดีนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มึงโอ้ย
อยู่บัน ให้ตากเนาะครับ บันให้ตากตำบลแก่งอำเภอเดชอุดมเนาะจังหวัดอุบลเฮานี่ครับ ชื่อหยังก็คือ
แม่จิวค่ะ
แม่จิ๋วเนาะเนี่ย
แม่จิว
แม่จิ๋วครับ
ค่ะแม่จิวบ้านไฮตาก
ไอ้นี่กรีดยางนี่รุ่นนี่เป็นจังไหนนี่แบบนี้คือมีหูอยู่นี่
อันนี้คือการเจาะเอาค่ะ
เจาะเอา
แม่น เฮาสิบ่ต้องเฮ็ดงานกลางคืนอีกนะคะคือระบบนี้นี่ เขาสิเอิ้นว่า กระปุกฮอร์โมน
กระปุกฮอร์โมน
ค่ะเฮาสิมีการอัดฮอร์โมนเอทิลีนลงไปในนี้นะคะ อย่าปากลูกอย่าปากให้แม่คุยกับลุงก่อน
เดี๋ยวให้กินขนม
เดี๋ยวบ่ได้กินขนมได้ซะ
โอ
ปก้ติแล้วถ้าเฮาลุกมากรีดกลางคืนเนาะค่ะ นี่ ความเสียหายในระบบกรีดคือการกรีดเข้าแกน
โอ้ โอ้
มันพอกรีดเข้าแกนปุ๊บนี่ ความเสียหายเวลาฝนตกลงมาชะล้างกับหนามัน เกิดเชื้อราหลายบาดเจ็บหลาย ค่ะก็เลยมาเฮ็ดเปลี่ยนเป็นระบบใหม่
โอ้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่เอาการ์ตูนให้เบิ่งเนาะ บ่ซั่นบ่ได้คุยดอกเนี่ย
ว่าสันงานเข่ากวน
แป๊บหนึ่ง
โอ้ระบบนี่เขาท่าเพิ่นบ่เฮ็ดเป็นแผลครับพี่น้องนี่เสียบเข้าไปนี่ใส่หยังเจาะนี่ครับนี่
เป็นเหล็กค่ะเดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาให้เบิ่ง
โอ้บานมันก็สิไหลออกมาเลยเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
ยามมื้อเช้าก็มาหยอดน้ำกรดเอาอย่างเดียว
แม่น
ห่วย
เฮ็ดงานบ่าย 3นะคะหรือประมาณ4
มา
โมงแลงสิก็ได้
โอ้บ่ได้ก้มคือเก่าแล้ว
บ่ค่ะบ่ได้โก
แต่ก่อนนี่ก้มกดเป็นบ่
แต่ก่อนนี่ปัญหาการกรีดยางหน้าต่ำเนี่ยค่ะหัวเข่าคุกอยู่ขี้ดินเพีย เจ็บแอวแห้ง
แม่น
จนว่าสร้างความปวดร้าวให้เจ้าของแต่ว่าบาดในระบบนี้ดีอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากภาคใต้ ภาคใต้เขาสิเป็นแบบฝาขวดเนาะค่ะตอกเข้าไปในเนื้อไม้เฮ็ดให้ต้นไม้มีแผลมีปัญหา แต่ว่าในระบบนี้ของเฮาแค่มัดให้มันดูดกินผ่านเปลือกนะคะ
โอ
ประมาณนี้
้
สิบ่มีการสร้างแผลอีหยังให้มันเลย
โอ้ที่เขาไปนี่
นี่ก็คือฮอร์โมนเวลาเฮาอัดเข้าไปผ่านตรงนี้ มันจะ ดูดกินผ่านรูข้างในคือมัน
ฮอร์โมนนี่เป็นน้ำบ่
เป็นในรูปก๊าซค่ะ
บ่
ก๊าซที่มีความละเอียดสูง
บานมันก็สิซึมเข้าไปในลำต้นเอง
แม่นค่ะ
โอ้ เข้าท่าตัวเลยโอ้ไฮเทครุ่นใหม่แฮง โอ้กำลังเห็นนี่เด้อพี่น้อง บ่ได้
บัดแต่ทีนี้มันก็เลยเป็นว่าเป็นหยังมันคือดีกว่าในระบบ ทั่วไปที่แบบว่า ไร่อื่นที่เพิ่นเฮ็ดนะค่ะ
อืม
เพิ่นสิเจาะเข้าไปในเปลือกไม้ก็ยังสร้างความเสียหายสร้างบาดแผลให้มันอยู่
อืมอืมอืม
สร้างบาดแผลให้มันอยู่บัดแต่ว่ากรณีของเรานี่คือบ่ได้สร้างหยังเลยนะคะ
อืม อืมอืมอืม
บาดนี้เดี๋ยวสิเอาเข็มให้เบิ่ง
อ๋อ
ค่ะ อันนี้จะมาสาธิตวิธีการเจาะนะคะ เจาะ จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วก็เอาหลอดเข้าไปจุบเอา ค่ะ อันนี้อาจจะช้าแหน่เนาะค่ะ เพราะว่า บ่มีคนถ่ายให้ ถ่ายเอาเอง เฮ็ดมือข้างเดียว แต่ว่าแค่จะสาธิตนะคะว่า มันบ่ได้ยาก นะคะ บริเวณห่างจากกระปุก ค่ะ เพราะว่าเราเอากระปุกไว้ไสเราก็เจาะ ใกล้ๆนะคะ หม้องบริเวณที่น้ำยางมันสิมาท่าอยู่ อันนี้ต้นนี้น้ำยางมาเร็วนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ วิธีการเจาะบ่ยากค่ะ แต่ว่านี่ถ่ายเองเจาะเอง ก็เลยช้าแหน่นะคะ อันนี้คือการรีวิวการเจาะยางโดยระบบฮอร์โมนเอทิลีนเด้อค่ะ อันนี้เป็นช่วงเวลาจัก บ่าย 4 โมงแลงเนาะ นี่ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นหน้าตายเด้อค่ะ แต่ว่าพอมาติดตั้งระบบนี้เข้าไปแล้วก็ได้น้ำยางกลับมาค่ะ แล้วก็ต้นนี้รู้สึกว่าหน้าตายแต่ว่าได้น้ำ ย่อยเร็วค่ะ ผ่านไปแค่30นาทีค่ะ ถ้วย 1,500 ลิตรได้น้ำยางหลายเติบล่ะ นี่ค่ะ คือข้อดีของระบบฮอร์โมนเจาะนะคะ ถ้าระบบกรีดคือตอนนี้กรีดหาไสก็บ่ค่อยได้น้ำ เพราะมันหน้าตาย